สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้เงินอย่างชาญฉลาดของมหาเศรษฐีนะคะ ว่ามหาเศรษฐีเขามีวิธีการใช้เงินอย่างไรบ้าง วิธีหาเงินอย่างชาญฉลาด แต่ถ้าไม่มีเป้าหมายในการหาเงินที่ฉลาด คุณจะเอาเงินมากมายไปทำอะไร คุณอาจจะไปใช้จ่ายกับการกินเที่ยว ซื้อทุกอย่างที่คุณอยากได้ เพราะคนส่วนใหญ่ที่หาเงินเก่ง และไม่มีการวางแผนชีวิตที่ดีนั้น ก็มีแนวโน้มว่าจะใช้เงินเก่งเช่นกัน สรุปว่าแทนที่จะมีความสามารถในการหาเงินเก่งของคุณอยู่แล้ว เป็นข้อได้เปรียบ หรือทำให้รวยกว่าคนอื่น คุณกลับเป็นคนที่แค่ทำงาน หาเงิน ใช้ไป และไม่เคยรวย เป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต เพราะคุณไม่เคยใช้เงินที่หามาได้อย่างชาญฉลาด ดังนั้นเป้าหมายในการใช้เงินอย่างชาญฉลาดของมหาเศรษฐีสำคัญมาก เพราะทุกครั้งที่คุณหาเงินมาได้นั้น คุณจะรู้ว่าจะใช้มันไปเพื่ออะไร และคุณจะได้อะไรจากการใช้เงินนั้น ใช่ คุณอาจไม่เคยรู้ข้อกฎหนึ่งของพวกมหาเศรษฐี นั่นคือเขายิ่งใช้เงิน ยิ่งรวย หมายความว่าอย่างไร นอกจากการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ถ้าพวกเขาจะใช้เงินกับสิ่งอื่น พวกเขาต้องได้กำไร บางอย่าง เช่น แน่นอน กำไรที่เป็นเงิน หรือกำไรที่เป็นความรู้ หรือกำไรที่เป็นความสุข แต่ทุกกำไรที่ได้ต้องมีประโยชน์บางอย่างต่อชีวิตของพวกเขา เช่น ทำให้พวกเขารวยขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น หรือเกิดไอเดียหรือแรงบันดาลใจที่จะทำบางสิ่ง สร้างโอกาสหรือสร้างคุณค่าให้ชีวิต พูดง่ายๆก็คือการใช้เงินของพวกเขาคือการลงทุน แต่เป็นการลงทุนในหลายๆสิ่ง เพราะพวกเขาไม่ได้มีชีวิตเพื่อเงินอย่างเดียว พวกเขายังต้องการใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้หาประสบการณ์ หาความสุข และพัฒนาตัวเองให้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งหมดถือเป็นกำไรชีวิต และคุ้มที่จะใช้เงินที่ทำงานหนักหามาได้แลกกับมัน สรุปคนหาเงินเก่งที่ฉลาด มหาเศรษฐีมากมายพวกเขาจะใช้เงินกับการลงทุนใน4สิ่งต่อไปนี้ คือ ข้อ 1 ลงทุนกับความสุข เมื่อมหาเศรษฐีเขาทำงานมาอย่างหนัก เขาก็ต้องการความสุขมาหล่อเลี้ยง ไม่ใช่เอาแต่เหน็ดเหนื่อยอย่างเดียว แต่คนที่หาเงินเก่งที่ฉลาดจะไม่ค่อยใช้เงินกับความสุขที่ฉาบฉวย หรือสิ่งที่เราต้องใช้เงินมากมายซื้อมา แต่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากนัก เช่น บ้านหรู รถหรู แต่พวกเขาจะใช้เงินอย่างชาญฉลาดกว่าเพื่อความสุขที่มากกว่า เช่น การเดินทาง การท่องเที่ยว ผจญภัย และหาประสบการณ์กับชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่เป็นความสุขที่หล่อเลี้ยงจิตใจและจิตวิญญาณ ทำให้พวกเขามีพลังขึ้น ทั้งยังได้ค้นพบตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ค้นพบกับความจริงบางอย่างในชีวิต และเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งต่างๆอีกมากมาย สำหรับพวกเขาการลงทุนกับความสุขแบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก และได้กำไรชีวิตอย่างแท้จริง ข้อ 2 ลงทุนในตัวเอง ไม่มีการลงทุนใดที่จะได้กำไรมากกว่าการลงทุนในตัวเอง เพราะเมื่อคุณมีความรู้และความสามารถมากขึ้น คุณย่อมสามารถสร้างประโยชน์และคุณค่าได้มากขึ้น และคุณย่อมได้รับความสำเร็จและความร่ำรวยที่คู่ควร คนหาเงินเก่งที่ฉลาด เขาเชื่อว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณไม่ได้ใช้ไปกับการลงทุนในตัวเอง แน่นอนนอกจากค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานในชีวิตแล้ว คืออาจพลาดโอกาสในอนาคตที่คุณจะได้เรียนรู้และเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆมากมาย พวกเขาเชื่อว่าการเรียนรู้และการพัฒนานั้นไม่มีวันสิ้นสุด เช่นเดียวกับโอกาสและสิ่งดีๆในชีวิตที่เราจะได้รับอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าเราทำตัวเองให้คู่ควร พวกเขาจึงคิดว่าการลงทุนตัวเองในตัวเองนั้นคุ้มค่ากว่าสิ่งใดๆ ข้อ 3 ลงทุนในธุรกิจ คนหาเงินเก่งบางคนอาจหาเงินได้จากวิธีอื่นที่ไม่ใช่ธุรกิจ พวกเขาอาจไม่เก่งธุรกิจ ไม่ชอบธุรกิจ หรือคิดว่าการทำธุรกิจเป็นเรื่องที่เสี่ยง และไม่อยากเอาเงินที่หามาได้ มาเสี่ยงกับธุรกิจที่อาจทำแล้วเงินหมดตัว แต่คนที่หาเงินเก่งที่ฉลาดไม่คิดอย่างนั้น พวกเขารู้ว่าธุรกิจที่เสี่ยง แต่ก็คืออีกขั้นของการท้าทายความสามารถของตัวเอง หรืออีกขั้นของการเรียนรู้ และจะเป็นอีกขั้นของการเติบโต ที่สำคัญคุณมีโอกาสร่ำรวย ถ้าคุณทำธุรกิจ แต่คุณมีโอกาสแค่มีเงินเยอะ เท่านั้นถ้าคุณแค่หาเงินจากการทำงาน คนหาเงินเก่งที่ฉลาดกล้าเสี่ยงกับการล้มเหลวในธุรกิจ เพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่าจะหาเงินเมื่อไหร่ก็ได้ คนมากมายไม่มีโอกาสได้ทำสิ่ง ที่เขาใฝ่ฝัน เพราะไม่มีเงิน ดังนั้นเมื่อเขามีเงินพวกเขาไม่เคยพลาดที่จะทำสิ่งที่ฝันแน่นอน ธุรกิจคือสิ่งที่คนรวยทุกคนต้องมี ไม่ว่าเพื่อความร่ำรวย หรือเพื่อความหลงไหล แต่ย่อมดีที่สุดถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณเก่งพอ และเรียนรู้มามากพอ เมื่อคุณประสบความสำเร็จในธุรกิจสักครั้ง การเอาเงินมาลงทุนในธุรกิจอาจกลายเป็นสิ่งที่คุณชอบที่สุด แม้จะเสี่ยงก็ตาม ข้อ 4 ลงทุนกับการลงทุนอื่นๆ การลงทุนคือการใช้เงินซื้อบางสิ่ง โดยคาดหวังที่จะสร้างรายได้ หรือกำไร การลงทุนมีหลายรูปแบบ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ได้ผลตอบแทนมาก และได้ผลตอบแทนน้อย เช่น การลงทุนในตราสารหนี้ ลงทุนในพันธบัตร ลงทุนหุ้นกู้ ลงทุนในหุ้นต่างๆ หรือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนในของสะสมมีค่า ซึ่งคุณต้องศึกษาการลงทุนแต่ละแบบให้เข้าใจ และเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับคุณและเป้าหมายของคุณ เหตุผลที่คนรวยชอบการลงทุนและเข้าใจว่าต้องลงทุนก็เพื่อสร้างกำไรจากเงินที่มีอยู่ หรือต่อยอดให้เพิ่มขึ้น หรือสร้าง Passive Income คือรายได้ที่ได้มาโดยไม่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องในระยะยาวหรือตลอดไป ซึ่งแน่นอนที่สุดว่า คือวิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งหมายถึงคุณจะต้องไม่กังวลทั้งเรื่องเงินและเวลาอีกต่อไป คุณจะได้ทำงานในงานที่คุณรัก โดยไม่ต้องสนใจเรื่องเงิน และจะหยุดทำงานไปใช้ชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ หรือจะเกษียณเร็วกว่าคนทั่วไปเป็นสิบสิบปีก็ได้ และนี่คือเป้าหมายและวิธีใช้เงินอย่างชาญฉลาดของคนรวยระดับมหาเศรษฐี คุณจะเห็นว่าแทบไม่มีการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือไม่ได้สร้างกำไรต่อยอดให้ตัวเองอยู่ในสมองของพวกเขาเลย ค่ะ ข้อคิดดีๆจากการใช้เงินอย่างชาญฉลาดนะคะ